ตะเกียบฆ่าชีวิต กินหมูกระทะยังไงให้ปลอดภัย ใครเคยไปกินหมูกระทะปิ้งย่างหรือว่าชาบู แล้วใช้ตะเกียบอันเดียวกันคีบเนื้อหมูดิบกับอาหารที่สุกเข้าปากไหมคะ ถ้าเคยอยากให้ฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเสี่ยงติดเชื้ออันตรายที่กระทบทั้งสมอง แล้วก็การได้ยินแบบถาวรเลยนะคะ ทำไมใช้ตะเกียบอันเดียวกันถึงอันตรายนะคะ เพราะว่าในเนื้อหมูดิบเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียที่ชื่อว่า Streptococcus suis นะคะ ถ้าเกิดเราได้รับเชื้อนี้เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะมีอาการของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ คือมีอาการไข้สูง ปวดหัวรุนแรง คอแข็ง หรือถ้าใครติดเชื้อรุนแรงมากๆนะคะ ก็อาจจะมีอาการติดเชื้อเข้ากระแสเลือด ช็อก แล้วก็อวัยวะล้มเหลวได้เลยค่ะ หรือถ้าใครที่หายดีแล้วนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่ามีอาการหูหนวกถาวรได้เลยค่ะ ซึ่งเจอได้ถึง 50% ได้เลยนะคะ สำหรับการป้องกันการติดเชื้อนี้นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆ ก็คือแยกตะเกียบนั่นเองค่ะ อันนึงใช้คีบเนื้อหมูดิบ อันนึงใช้คีบของเข้าปากนะคะ แล้วก็พยายามล้างมือทุกครั้งหลังจากสัมผัสเนื้อหมูดิบนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีแผล หรือเนื้อหมูก็ต้องปรุงสุกให้ทั่วนะคะ อย่างน้อยเกิน 70 องศาก่อนรับประทานทุกครั้ง ดังนั้นนะคะ ครั้งหน้าใครกินหมูกระทะปิ้งย่างชาบู อย่าลืมแยกตะเกียบกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะคะ หมอจะมาแชร์เรื่องราวดีๆ ที่สำคัญให้ฟังกันอีกค่ะ